โอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามากันที่งบ100 บาทนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า100 บาทจะปังปุริเย่หรือเปล่านะฮะหรือว่าตุยเย่นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราหาห้องกันดีกว่านะฮะ ห้อง C11 ห้อง C11 แล้วกันนะป่ะ มา เปิดมาก็น่าสนใจ เปิดมาก็น่าสนใจเลยเขาไพ่2ตัดนะฮะเขาไพ่2ตัดนะ ทรงอย่างนี้น่าไปน้ำเงินนะฮะแต่ว่า ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะผมเข้ามาที่ห้องแล้วเขาไพ่แม่งเปลี่ยนตลอดเลยผมขอดูก่อนแล้วกันนะ แต่คิดไว้ในใจแล้วล่ะครับว่าไปน้ำเงินแต่ขอดูก่อนแล้วกันนะตานี้ ขอดูนะฮะขอดูเลย มาเปิดไพ่กันเปิดใบแรกมา ฝั่งน้ำเงิน7เหมือนจะเป็นน้ำเงินแล้วเปิดมาเป็นเอา9ครับ9 9ครับชนเฉยเลยโอ้โห เอาแล้วไงถ้ามีเสมอมาอย่างนี้นี่คือ อ่ะก็ขอไปแดงแล้วกันไป นะฮะ ไป100 บาทนะฮะ ไปแดงแล้วกัน นะเพราะเสมอมาอย่างนี้คือ ส่วนมากแม่งจะเปลี่ยนส่วนมากเขาไพ่จะชอบเปลี่ยนตรงเสมอนะฮะ นะผมก็เลยขอไปแดงแล้วกันหรือเรียกได้ว่าดวงนั่นแหละครับผม ไปดวงเลยครับไป มา6ครับฝั่งนู้น5เปิดไปที่3มามีอะไรไม่มีอะไรครับเรียบร้อย โอเค ดูเขาถ้าขึ้นแดงมาอย่างนี้แดงทะลุหลอดมานะ แดงทะลุหลอดมาอย่างนี้น่าจะไปแดงอีกรอบหนึ่งแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะยาวหรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะยาวหรือเปล่านะแต่ขอไปแดงเบิ้ลไปเลยครับขอเบิ้ลแดงอีกทีนะ ตานี้ ป่ะ195 บาทนะฮะ ป่ะเบิ้ลแดงไปเลยนะฮะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็สวนนะฮะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็สวนเปิดมาดอกนี้เฮ้ย เปิดมาอ๋อเชี่ยมันดีเลยวะเอ้ย6เว้ย8เข้าหลังครับเรียบร้อยเรา6แต้มกิน กันไปรับเต็มกันไปนะ โอ้ เอาเรื่องไงมาไปกันต่อ แต่ไม้นี้โอ้โหไม่ชัวร์เลยว่ะไม่เหมือนจะตัดเลยว่ะ มันเหมือนมันมาสั้นอ่ะมันไม่ได้มายาวอ่ะนะผมก็เลย คือผมใจผมคิดว่าน่าจะแดงยาวอ่ะแต่ว่าผมอ่ะ กลัวแม่งหลอกอ่ะดิ อ่ะช่างมันไปเลยแล้วกันไปอุ้ยโอ้โห ไม่ทัน โอ้ยไม่ทันนะครับ ลงไม่ทันเนาะไม่เป็นไรมาดูกันก่อน แดงหรือเปล่า เปิดมา9ฝั่งนู้น2โอเค โอ้ แต่ไม่ทันนะไม่เป็นไร เฮ้ยลงไม่ทัน เสียดายว่ะ <laughs> ไม่เป็นไรครับถ้าแดงยาวมาอย่างนี้ผมขอไปแดงอีกทีนึงแล้วกันนะขอไปแดงอีกทีนึงแล้วกัน ไปครับ หมดหน้าตักเทกระจาดนะฮะไปแดงนะฮะ challenge นี้มาเลยครับ จะไปถึงเท่าไหร่100 บาทนะฮะ ท้าทายอยู่เอาเรื่องนะ100 บาทนี่ท้าทายอยู่เอาเรื่องนะเปิดมา มาครับเปิดไพ่เปิดมาเอ้ยมีแต้มก่อนเลย มาฮะ โอ้ยชน เฮ้ย จะบ้า โอ้โห ถ้าชนอย่างนี้เขาไพ่แม่งชอบเปลี่ยนด้วยดิ ถ้าชนอย่างนี้เขาไพ่แม่งชอบเปลี่ยนนะฮะขอไป หน้าไปน้ำเงินแล้วนะตรงนี้ไปแล้วกันครับไป380 บาท ไปเทกระจาดอีกหนึ่งรอบนะฮะ มีเสมอมาแล้วแม่งชอบเปลี่ยนนะ ไม่รู้เป็นห่าอะไรนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับไปดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเปลี่ยนหรือเปล่าหรือว่าถ้าไปแดงก็ อาจจะต้องไปเริ่มใหม่นะ <laughs> โอ้ยฝั่งนู้น7ก่อนเลยอ่ะโอ้โหฝั่งเรา5โอ้โอเค เห็น3นะเปิดมาเป็นป๊อก8เปิดมาเป็น8หลังไม่ใช่ป๊อกนะโอ้เรียบร้อยกินนะครับ รับเต็มกันไปนะฮะรับเต็มกันไปครับไม้นี้ เขาไพ่นี้ก็ โลเลแล้วนะมันจะพลาดไม่ได้เลยนะฮะ มันจะพลาดไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น ไม้นี้เหรอ ไม่รู้มันจะเปลี่ยนเป็น ลูกคู่หรือว่าอะไรนะตรงนี้หรือว่ายังเป็นปิงปองนะเพราะฉะนั้นขอดูดีกว่าไม่ชัวร์ว่ะ ไม่ชัวร์ขอดูแล้วกันนะ ไม่ชัวร์เลย ขอดูก่อนว่ามันไปเขาไหนนะครับจะได้ตามถูกนะฮะ เปิดมาโอ้ยเป็น7 7แล้วออกมาเป็นโอ้เรียบร้อยครับเป็นน้ำเงิน เป็นน้ำเงินนะฮะ โอ้เป็นน้ำเงินอย่างนี้ ถ้าเป็นลูกคู่อย่างนี้ มันก็ยัง50-50อยู่อะแต่ผมคิดว่าน่าจะไปน้ำเงินว่ะ ถ้าปกติอะ ถ้าปกติไปแดงแต่เนี้ยขอไปน้ำเงินแล้วกันครับ ขอไปน้ำเงินแล้วกันขอแบบไม่ปกติแล้วกัน มาผมมีลางสังหรณ์ว่ะลางสังหรณ์ผมมันบอกเอ้ยน้ำเงินน่าจะมานะลางสังหรณ์ผมมันบอกงั้นนะฮะ นะ ขอมาแล้วกันมา4 4แล้วออกมาเป็นโอ้โห4เฮ้ย โอ้โห2เข้าหลังครับเรียบร้อยโอ้โห หวุดหวิด นะฮะเกือบเดี้ยงนะเกือบเดี้ยงนะเรียบร้อยครับอย่างนี้ของเรา โอ้น้ำเงินขึ้นมาทะลุหลอดอีกแล้วครับทะลุหลอด2ขีดนะ หน้าไปน้ำเงินนะฮะไปน้ำเงิน ขอไปน้ำเงินแล้วกันนะฮะ ลูกนี้หน้าไปน้ำเงินใส่ไปเพิ่มไปเลย1,000ไป วัดใจเหลือ200ไว้เริ่มใหม่ได้นะครับอย่างน้อยเราก็ยังมี200ไว้เริ่มใหม่เปิดมาไม่มีอะไรอยู่1แต้มไม่เชี่ย เปิดได้3มา4โอ้โห8เข้าเฉย โอ้โห ทนทานยากจริงเลยนะ ยังเอาอยู่อยู่นะเนี่ยยังเอาอยู่นะฮะเพราะนั้นไม้นี้ขอไฟน้ำเงินครับ500 บาทไปครับ ไม้นี้ขอไฟน้ำเงินอีก1ไม้นะฮะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็สวนนะ ไม้นี้ขอไปน้ำเงินแล้วกันถ้าไม้นี้ขึ้นมาเป็นน้ำเงินชนเป็น5ลูกชนกับ5ลูกแดงนะฮะ ไม้ต่อไปผมก็ จะไปแดงนะฮะอาจจะแดงยาวๆเลยก็ได้มันอาจจะเป็นเขาให้ตัวติดนะฮะเปิดมาดอกนี้โอ้ฝั่ง7เอาเหลือ1ไปแล้วครับแล้วเปิดมาเป็น8ครับ อย่างนี้ได้กิน ชูชูฮะดินี่ได้กินชูๆนะฮะ รับเต็มกันไปอีก1ไม้นะฮะโอ้ไม้นี้ผมขอตัดแดงเลยครับเพราะว่าน้ำเงินขึ้นมาชนกับแดงข้างๆแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นผมขอ ตัดแดงนะฮะตัดแดงไปแดง 1,000 นะฮะขอตัดไปที่แดงเลยครับ ไม้นี้นะ ถ้าแดงมานะสมมุติถ้าตัดแดงจริงๆนะครับผมก็จะไปแดงต่อนะฮะผมคิดว่าแดงน่าจะขึ้น มาสูงพอสมควรแต่อาจจะไม่ อาจจะเท่ากันหรือไม่เท่านะเปิดมาเอ้ย3อุ้ยโอ้โห1เฮ้ยแต่เรายังไม่มีอะไรเรายังไม่มีเปิดมานี่มี4ครับ เรียบร้อย รับเต็มกันไปนะครับเต็มเต็มนะเต็มเต็มข้อนะฮะดอกนี้เต็มเต็มข้อครับ อ่ะอย่างที่เราคิดไว้เลยครับถ้ามันออกแดงมาอย่างนี้ผมขอไปแดงต่อนะฮะ ผมจะไปแดงต่อนะแต่ผมขอคำนวณก่อนว่าเอาเท่าไหร่ดี เอาสัก1,000แล้วกันป่ะ เนี่ยแหละ1,000แหละนะ หรือจะเพิ่มไปดีวะ ไม่เป็นไรฮะ1,000นี่แหละนะ1,000นี่แหละนะ ไป1,000นี่แหละมาดูกันครับใครชอบก็จัดใครขัดก็สวนนะเปิดมา8ก่อนเลยแล้วป๊อกป่ะป๊อกไปเลยครับเรียบร้อย รับเต็มกันไปอีก1ไม้นะฮะ ชิวๆว่ะ ไปที่ ขอไปที่แดง ไม้นี้ก็จะไปที่แดงต่อไป 1,000 นะฮะ ขอไปที่ 1,000 ที่แดงนะฮะเพราะว่า เขาไพ่มันเหมือนเขาไพ่ตัวติดอะ เขาไพ่ตัวติด มาใครอยากอ่านเขาไพ่เป็นนะครับตามลายแทงของเรามาได้เลยนะฮะใครอยากรู้เทคนิคต่างๆนะฮะตามลายแทงของเรามาได้เลยนะฮะเปิดมาใบนี้มีอะไร มี3อยู่มี6ครับมี6สบายใจแล้วเปิดมาไม่มีอะไรเรียบร้อย ทุน100 บาทของเรานะฮะโอ้โหเหลือเชื่อนะ จริงถ้า ทุน100 บาทปั้นมา 1,000 2,000 นี่คือสบายเราแล้วนะ อย่างน้อยก็เหลือ แทงเหลือได้แทงเผื่อได้นะฮะ แทงเหลือไว้แก้ตัวอะไรอย่างนี้ได้แทงไว้เผื่อทบเผื่ออะไรได้นะฮะ นะ โอเคลูกนี้ขอไปแดงต่ออีกลูกหนึ่งแล้วกันจากที่ดูนะเดี๋ยวรอ มาลูกนี้จะไปแดงนะฮะ ลูกนี้ผมจะไปแดงแต่ผมขอคิดก่อนว่าจะลงเท่าไหร่ดีไป 1,000 แล้วกันไป นะ 1,000 แล้วกัน ลุ้นๆเลยนะ 1,000 ขอไป 1,000 แล้วกันนะเบาๆเบาๆไม่เอาหนักๆก่อนอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งหนักนะ มาเปิดไพ่ครับ ลูดสักกระหลาดหนึ่งทีแล้วจุ๊บเอาละ เปิดใบแรกมา มีแต้มฝั่งนู้นมี6โหฝั่งนู้น9โดนครับ โอ้โห โดน เอ้าโดนนะไม่เป็นไร โอ้ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าอย่างนี้นะ ไปแดงครับ ขอไปแดงนะเขาไพ่อย่างนี้หน้าไปแดงขอไปแดงแล้วกันถ้ามันตัดน้ำเงินมาผมคิดว่าไม่น่าจะขึ้นน้ำเงินติด น่าจะเป็นหลอกลูกหลอกอ่ะจริงๆมันน่าจะแดงยาวนะที่ผมคิดอ่ะแต่คือมันมีลูกหลอกมาลูกหนึ่งก็คือน้ำเงินนะเพราะว่านั้นผมก็จะไปแดงนะครับ ผมอาจจะไปแดงเปิดมาไม่มีอะไรไป4โอเคบอร์ดเปิดใบนี้มามีอะไรไม่มีนะครับเปิดใบนี้มามีไง7ไงรับเต็มกันไปครับ ลูกนี้แก้ตัวแล้วบวกทบไปด้วยนะฮะ มาแดงว่ะมาแดงนะฮะ โอเค ลูกนี้ ถ้าเขาไพ่อย่างนี้นะฮะ ถ้าเขาไพ่อย่างนี้ ไม่ชัวร์เลยว่ะขอดูก่อนแล้วกัน ขอดูก่อนแล้วกันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะขึ้นแดงมาอีกหรือเปล่าหรือว่ามันจะไปน้ำเงินเป็นปิงปองนะฮะถ้าเกิดออกน้ำเงินผมจะไปแดงนะฮะ นะแต่ถ้าเกิดออกเป็นแดงผมจะไปน้ำเงิน มาดูกันดีกว่าอันนี้5เปิดมาเหลือ1บอก เขย่งแดกนะฮะแดงนะฮะแดง แดงกิน โอ้ my god ถ้าอย่างนั้นนะ อย่างที่เราคิดไว้เลยนะทำอย่างที่เราคิดไว้เลยนะ เราคิดไว้ว่าเราจะลง น้ำเงิน เราคิดไว้นะครับถ้าออกแดงอย่างนี้ผมจะไปน้ำเงินนะฮะ ไป 3,000 ครับ ครึ่งครึ่งพอยังไม่ต้องเทนะ เราเหลืองบไว้อยู่ เหลือไว้ 3,000 นะฮะยังไม่เทนะฮะ มาดูกันครับใครชอบก็จัดใครขัดก็สวนแล้วเปิดใบแรกมามีอะไรมี9ครับป๊อกเลยหรือเปล่าป๊อกเลยเรียบร้อย สวยนะ กินเต็มแล้วดอกนี้โอ้โห รับทราบเลย นะฮะ โอเคครับลูกนี้ ถ้าออกมาอย่างเงี้ยมัน50 50 50 50ว่าจะเป็นลูกคู่หรือว่าจะเป็นปิงปองนะ50 50มากนะเพราะนั้นผมเอาไปที่แดงดีกว่า ผมขอลงไปแดง 3,000 บาทไป เอาที่แดงดีกว่าเอาที่แดงน่าจะชัวร์กว่านะฮะ นะ เปิดมาดอกนี้5กับ6แล้ว บอก9ครับกินเต็มนะฮะโอ้โห เอาเรื่องอ่ะเป็นไงอ่ะ กินเต็มไปเลยนะฮะ โอเค ไม้นี้ เฮ้ยแต่มันเหมือนจะปิงปองแล้วอีกอย่างที่ผมคิดคือ แดงจะขึ้นมานะเป็น2ตัด ไปแดงไปแดงแล้วกันโอ้โหไม่ทัน ไอ้เหี้ยไม่ลงทัน เอ้ยแต่มัน50 50ว่ะผมคิดเยอะไปหรือเปล่าวะ คิดเยอะไปเปล่าวะมันจะปิงปองหรือว่ามันจะของตัดเปิดมาเป็นน้ำเงินครับโอ้ โหคิดเยอะไปนะเมื่อกี้ โอ้ย ดีนะลงไม่ทันนะไม่งั้นโดน5,000นะครับ ให้ตายเถอะเกือบเดี้ยงแล้วนะลูกนี้ โอเคอย่างนี้ผมไป 5,000 นะ เหมือนจะปิงปองชัวร์ๆละผมไปที่แดงเลยนะ ชัวร์ๆละผมคิดว่าน่าจะชัวร์ๆแล้วนะปิงปองนะถ้าออกมาอย่างนี้ นะมันคงไม่หลอกเราหรอกมั้ง 5,000 ดอกนี้นะ ได้ก็เลิกเสียก็เลิกนะฮะได้ก็เลิกเสียก็เลิกถึง100 บาทเอาเท่าไหร่เท่านั้นเปิดมา8ครับแล้วเป็นป๊อก ป๊อก8เลยรับเต็ม โคตรมันเลยฮะวันนี้ โอเคครับวันนี้เอาแค่นี้พอดีกว่านะครับ17,110 บาทนะฮะ วันนี้ขอพอเท่านี้ดีกว่านะฮะ นะทุน100 บาทนะบวกเท่านี้ก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ โอ้เปิดมาดอกนี้ น้ำเงินนะฮะปิงปองไงบอกแล้วปิงปอง เจอกันครับ